จะคุยเรื่องอะไรแหละเพราะว่าแม่ชีจริงๆอ่ะใส่ไว้หมดแล้วนะ <laughs> แม่ชีพูดไว้หมด หมดเกลี้ยงแล้วเนี่ยนะว่าเออเป็นยังไงอะไรนะอืม แต่ก็ไหนๆก็เปิดซูมแล้วก็หลวงพ่อก็จะพูดในแนวของหลวงพ่อแหละแต่จริงมันก็เรื่องเดียวกันนะ แต่ว่าอาจจะไม่ได้ตอกย้ำชนิดที่แบบอืมอะไรเงี้ยนะอืม
<laughs>
เอาเริ่มต้นจากที่ว่านะทุกคนก็ สนใจในธรรมะนะ ต่างก็จะมาเรียนมาศึกษาธรรมะ เอ่อเพื่อที่จะ ออกจากทุกข์กันนะโดยเฉพาะ ในปัจจุบันชาตินี้ นะ แต่ก็มีหลายคนนะที่ตอนนี้เหมือนกับว่า ธรรมะที่พระพุทธเจ้าได้แสดงแล้วก็ แม่ครูก็ได้มาถ่ายทอดต่อนะ โดยเฉพาะเน้นในเรื่องของความเห็นถูกที่เป็นสัมมาทิฏฐิ ว่าสังขารทั้งหมดเนี่ยเนาะที่เรียกว่าตัวเราโดยสมมุติเนี่ยจริงๆมันก็คือสังขารนี่แหละ แต่ก็ยังเข้าใจผิดเข้าใจคลาดเคลื่อนกันอยู่นะ ยังยึดถือว่าเป็นตัวเป็นตนเป็นเราอ่า แต่ก็พระพุทธเจ้าก็พยายามจะ อะไรล่ะเรียกว่า เปิดของที่ปิดให้หายขึ้นเออ หรือว่าพลิกของที่คว่ำให้หายประมาณนี้ แล้วก็ตอกย้ำอยู่กันตลอดเวลาเนาะเพื่อให้เข้าใจในสิ่งนี้ หลวงพ่อเองก็เน้นเหมือนกันที่วัดเนาะโดยเฉพาะกลุ่มเล็กๆเนี่ย พยายามที่จะบอกนะให้เกิดความเข้าใจถูกว่าทั้งหมดทั้งสิ้นเนี้ยโดยแท้จริงแล้วเนี่ยนะ ไม่มีสิ่งใดเป็นเราเลย อืม บางคนก็ก็มองว่าเออมันคิดเอาเอง เอาเรื่องที่เรามาพูดเราก็ต้องพูดสิทั้งพูดทั้งคิดนั่นแหละเอามาบอก แต่โดยสภาวะเนี่ยมีความเข้าใจลึกซึ้งไหมว่ามันไม่ใช่เราจริงๆนะ ทีนี้แต่เวลาเราถ่ายทอดเนี่ยมันก็จำเป็นต้องพูดเป็นภาษาซึ่งบัญญัติขึ้นมาว่ามันไม่ใช่เรา แต่ว่าถ้าเข้าใจแจ่มแจ้งแล้วเนี่ยว่ามันไม่ใช่เราจริงๆเนี่ยมันก็ไม่ต้องบอกกับตัวเองหรอกว่า ไอ้ตัวเองเนี่ยมันไม่ใช่เรา เพราะมันไม่ใช่เราอยู่แล้วทำไมต้องไปบอกซ้ำอีกใช่ไหมล่ะโยมเนาะอืม ก็มันไม่ใช่เราอยู่แล้วเพราะนั้นการที่ไปบอกว่ามันไม่ใช่เราเนี่ยมันก็มีผู้บอก ถ้า ถ้ารู้ไม่ทันนะถ้าเห็นไม่ได้ว่าไอ้ผู้บอกที่เปล่งเสียงเนี่ยไอ้ตัวนี้ก็เป็นสังขาร ไอ้ขณะที่บอกเนี่ยมันจะกลายหลงไปเลยว่าหลงว่ามีเรา เป็นผู้บอกว่าเราไม่ใช่เรา แต่ว่าถ้าเข้าใจจริงๆอ่ะ มันก็ไม่มีเราทั้งคู่แหละไอ้สิ่งที่ถูกบอกก็ไม่ใช่เราไอ้ผู้บอกก็ไม่ใช่เรา เนาะ ก็ลองลองสังเกตดูนะเวลามันเผลอไปเนี่ยมันจะเป็นเราผู้บอกเลยว่าไอ้นี่ไม่ใช่เราไม่ใช่เราแต่ถ้ามันรู้อยู่มันก็ไม่หลง มันก็ยังเข้าใจถูกอยู่ นะเพราะนั้นอย่างที่ที่อยู่วัดป่าสุกโตนะตอนนี้หลวงพ่อก็มองไปที่วัดป่าสุกโตแหละ ว่าที่หลวงพ่อพูดแบบนี้แบบนี้เนี่ยมันเข้าใจหลวงพ่อซ้ำบ่อยๆใช่ไหมล่ะ มันก็ลงลึกในใจนั่นแหละเออเหมือนกับว่าตอกย้ำ จากการได้ยินได้ฟังมันก็ซึมซับเข้าไปเรื่อยๆนะการที่พูดให้ฟังการที่บอกให้ฟังเป็นการเหมือนกับเขาเรียกว่าชี้ให้ดู ดูอะไรก็ดูที่มาที่ตัวเอง นะ ดูมาที่ตัวเองเมื่อเห็นตัวเองเนี่ยมันก็เข้าใจได้เลยว่าทั้งตัวทั้งตัวทั้งตัวทั้งหมดทั้งสิ้น นี่แหละมันคือสังขารจริงๆเมื่อรู้ว่ามันเป็นสังขารมันก็ไม่ใช่เราไปพร้อมกัน นะเหมือนกับวัตถุอื่นๆที่เคยมองเนาะมองด้วยตา หรือ อะไรที่รับทราบรับรู้เนาะทางอายตนะต่างๆที่อยู่ภายนอกเนี่ย มันเข้าใจได้ง่ายๆเลยว่าสิ่งนั้นเนี่ยมันไม่ใช่เรา เข้าใจได้ทั้งหมดด้วยนะสิ่งที่มองเห็นด้วยตาเนี่ยที่โยมมองไปข้างนอกใช่ไหม ไม่ต้องบอกเลยว่าไม่ใช่เราแต่มันเข้าใจ เข้าใจไปแล้วว่าสิ่งนั้นเนี่ย มันไม่ใช่เรา ที่มันไม่ใช่เราก็อะไรเพราะว่าไปเห็นมัน เนาะแต่นี้พอถ้าเห็นตัวเองเห็นบ่อยๆเห็นซ้ำๆบ่อยๆมันก็เป็นสิ่งถูกเห็น เมื่อมันเป็นสิ่งถูกเห็นตรงเนี้ยมันก็จะแจ่มแจ้งเข้าไปตามลำดับ ว่าเออทุกสรรพสิ่งที่เป็นสิ่งถูกรู้ถูกเห็นน่ะ ไม่มีสิ่งใดเป็นเราเลย เมื่อเข้าใจอย่างนี้มันก็จะถอดถอนความเห็นผิด นะถอดถอนความเห็นผิด เมื่อมันเข้าใจถูกต้องเนี่ยมันก็จะรู้เลยว่าไอ้ที่เกิดมาเนี่ย ไม่ใช่เราเกิด นะไอ้ที่แก่ ก็ไม่ใช่เราเป็นผู้แก่ ที่เจ็บที่ป่วยที่ปวดเนี่ย ไม่ใช่เราเป็นผู้เจ็บไม่ใช่เราเป็นผู้ป่วย เนาะรวมถึงเวลามันตายสลายแตกสลายเนี่ยร่างกายเนี่ยแตกสลายไป มันก็ไม่มีผู้ตาย นี่ไงที่สุดแห่งทุกข์คือเป็นแบบนี้ ที่สุดแห่งทุกข์คือไม่มีผู้ ผู้เป็นผู้เป็นทุกข์ ไม่มีผู้เป็นสังขาร เมื่อก่อนเนี่ยหลวงพ่อก็ไม่เข้าใจนะคำว่าที่สุดแห่งทุกข์มันอยู่ที่ไหน มันต้องออกไปจากโลกนี้แล้วไปอยู่ที่ไหน เราก็คิดแบบภาษาที่ไม่รู้ แต่เมื่อเข้าใจว่าที่สุดแห่งทุกข์ก็คือคือมันไม่เข้าไปเป็นผู้ทุกข์อ่ะมันไม่ไม่เข้าไปเป็นสังขารนะ มันหลุดออกมาด้วยการรู้แจ้งรู้ด้วยปัญญาเนาะรู้ด้วยปัญญาญาณ ประมาณนี้ งงไหมโยมที่อยู่วัดป่าสุกโตที่หลวงพ่อพูดมา งงไหม ไม่งงเนาะ เข้าใจว่าไงอ่ะไหนทวนความเข้าใจหลวงพ่อฟังหน่อยเออให้ทางแม่ครูเขาทางคณะญาติโยมได้เข้าใจด้วยที่ว่าเข้าใจเนาะอืมช่วยทวนหน่อย นะ พอพูดแล้วมันจะทำให้เกิดความเข้าใจแนบแน่นขึ้นไปอีก
เออเข้าใจว่า ทุกทุกอย่างมันไม่ใช่เราครับ เนื่องจากก่อนเกิดมาเนี่ยมันก็ไม่มีอะไรเกิดมาก่อนอยู่แล้ว หลังจากที่เราเกิดมาเนี่ยมันก็ยิ่งไม่ใช่ตัวเราเพราะว่าทุกอย่างมันเกิดออกมาจากความว่างเปล่า ประมาณนี้
อืม โอเคใช้ได้อยู่ยังเป็นความเห็นถูกอยู่เนาะ คือก่อนเกิดมันก็เป็นสภาวะที่ที่ยังไม่เกิดก็คือเป็นความไม่มีไม่ปรากฏนะพอเกิดมาแล้วนะมันก็เป็นความมีปรากฏ แล้วสุดท้ายสิ่งที่เกิดนี้ก็ต้องหมดไป แต่ความไม่เกิดไม่ปรากฏอันนั้นแหละมันเป็นมันเป็นอีกฝั่งหนึ่งเป็นฝั่งที่ไม่เกิด แต่ทีเนี้ยอันเนี้ยที่เราพูดแบบเนี้ยมันเป็นแค่เหมือนกับว่า มีตัวเราเนี่ยเป็นผู้รู้ เนาะมีตัวเราเป็นผู้พูด ว่าอ๋อก่อนเกิดมันไม่มีสิ่งไม่เกิดเห็นไหมมีมีตัวผู้พูดเนาะมีตัวเรา เป็นผู้พูดเป็นผู้อธิบายเพราะนั้นต้องทวนกลับมาเห็นตัวอีกครั้งหนึ่งเห็นตัวเองที่พูดว่าไอ้ตัวเองเนี้ยก็คือเป็นสิ่งที่เกิดแล้วก็คือเป็นสังขาร เมื่อเห็นตัวเองในขณะปัจจุบันแบบเนี้ยมันจึงเรียกว่าเกิดญาณ เกิดญาณปัญญาเนาะหรือว่าปัญญาญาณหรือวิมุตติญาณประมาณนี้เพราะเป็นความหลุดพ้นจาก ตัวเอง นะเพราะนั้นเวลาเราอธิบายอะไรก็แล้วแต่ให้พึงเห็นว่า ผู้อธิบายเนี่ยมันก็เป็นสังขาร แต่ถ้าไม่เห็นผู้อธิบายมันก็จะเป็นเราโดยไม่รู้สึกตัว ตรงนี้ชัดเนาะคิดว่า ได้ไหมเอาเดี๋ยวส่งไมค์ให้กับ โยมขนมขนม <laughs> โยมขนมเอาพูด พูดด้วยความที่เข้าใจอะนะอ่ะ พอดีทางนี้อาจจะเอาพูดเลย ปรึกษากันก่อนปรึกษากันก่อน
จริงค่ะ
อ้าว เอาว่าเลย ตอนตอนตอนที่เราพูดนะเราอย่าใช้ความจำแต่ให้เห็นสิ่งที่อยู่เฉพาะหน้า คือต้องเห็นตัวเองแล้วก็พูดบรรยายไปเลยว่ามันเป็นยังไง ถ้าเราคิดเนี่ยเหมือนกับว่าเราคิดเอาเราไม่เห็นความจริงที่อยู่เฉพาะหน้าแต่ถ้าเห็นอยู่รู้อยู่แล้วก็บรรยายตามที่รู้ที่เห็น แล้วมันจะ เขาเรียกว่ามันไม่ได้รู้ด้วยความจำแต่มันรู้ด้วยการเห็นแล้วก็อธิบาย
อ๋อแล้ว
เห็นตัวเองไหมตอนนี้ อ่ะแล้วก็บรรยายไปเลยว่าตัวเองนี่มันเป็นอะไรว่าไปเลย
ตอนนี้ใช่ไหมคะ ตอนนี้ก็คือตัวเราแต่จริงๆตัวเราก็คือมันไม่ใช่ตัวเราอะค่ะ ก็คือ มันไม่ได้มี แล้วก็เอ่อ สิ่ง เรียกว่าอะไรนะ ใช่ค่ะ
พูดไม่ออก จับไมค์แล้วตื่นเต้น <laughs> จับไมค์แล้วตื่นเต้น เหรอเออเอาอย่างนี้เดี๋ยวลองลองดูคนข้างหลังก็ได้เนาะว่าอธิบายเรื่อง เอ่อละความเห็นผิดเนี่ยมันเคยเข้าใจผิดเรื่องอะไร แล้วเมื่อเข้าใจถูกเข้าใจถูกว่าอย่างไร แค่นี้เอง เมื่อก่อนเข้าใจผิดเรื่องอะไรเรื่องเรื่องเนี้ย เรื่องตัวเองใช่ไหมเข้าใจผิดว่าไง
เอ่อ ตอนแรกถ้าเรื่องของตัวเองก็คือเราเราจะยึดติดว่าเรามีตัวตน เอ่อเรามีเราแล้วก็เป็นเราค่ะ แต่จริงๆก็คือมันไม่ได้มีเลยก็คือมัน ไม่ได้มีเราแล้วก็ไม่ใช่ตัวเราด้วยซึ่งเป็นการที่เรายึดติดแล้วก็คิดไปเองค่ะว่าเป็นว่าเป็นตัวว่าเป็นเราเป็นตัวเรา
อืม
ค่ะ
อืม โอเคเนาะก็รู้เป็นปัจจุบันอย่างนี้นะ
ค่ะ
ให้ชำนาญให้ชำนาญเห็นบ่อยๆรู้บ่อยๆ ตอกย้ำบ่อยๆนะอย่างนี้เรียกว่าเป็นความเพียรชอบละความเห็นผิดให้มันเป็นเห็นถูก ยิ่งยิ่งเพียรเท่าไหร่มันก็ยิ่งเห็นแจ้งเห็นชัดเนาะเช่นไม่ว่าอยู่ในอิริยาบถใดก็ตามก็ให้รู้ตัวเองให้เห็นตัวเองอยู่เนืองๆเห็นบ่อยๆอย่างปัจจุบันเนี่ยเห็นตัวเองได้ไหมรู้ตัวเองได้ไหม
เอ่อมีช่วงหนึ่งที่แบบ
เอาปัจจุบันนี้เดี๋ยวนี้เลย
เดี๋ยวนี้เห็นค่ะแต่ว่าเมื่อเมื่อผ่านเมื่อก่อนหน้านี้ค่ะก็คือไม่เห็น
อ่าไม่เป็นไรผ่านไปแล้วมันก็เนาะเหมือนกับว่าผ่านไปแล้วก็ช่างมันมันผ่านไปแล้วแต่ที่ที่เนื้อเนื้อแก่นแก่นก็คือปัจจุบันขณะนี้เนาะ
ใช่ ค่ะ
แต่รู้ตัวเองก็ไม่ใช่ว่าจดจ่อเพ่งชนิดที่แบบไม่ให้พลาดไม่ให้เผลอเลยไม่ใช่อย่างนั้น รู้เบาๆรู้ทิ้งๆอ่ะระลึกรู้แล้วก็ผ่านไป
เอ่อ ค่ะ เอ่อเมื่อกี้อะหนูเพ่งแล้วก็หนูก็ไม่ได้ ไม่ได้ดูตัวเอง
เออ
ใช่แล้วก็มันก็เลยแบบเหมือนพอพอไม่ได้ฟังต่อปุ๊บก็คือหนูก็เหมือน เราไม่ได้รู้ว่าตัวเองอยู่ตรงนี้อะค่ะ
อืม
เหมือนมันคิดไปอย่างอื่นนะคะ
ใช่ใช่ เออเนี่ยถึงหลวงพ่อบอกว่าเวลา เวลาอธิบายธรรมะเนี่ย ต้องอธิบายจากการรู้จริงเห็นจริงในปัจจุบันแล้วก็ว่าไปเลย แต่ถ้าเราไม่เห็นนะเราจะเอาความจำแล้วมานึกมาคิดว่าอย่างงู้นอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยมันก็เรียกว่าจำเอา อย่างเนี้ยเวลาพูดแสดงธรรมเนี่ยแสดงธรรมสดๆเนี่ย เขาพูดบนพื้นฐานของความจริงที่ประจักษ์ต่อหน้าต่อตาแล้วก็เอามาบอกเอามาแสดงเอามาชี้เพื่อให้ญาติโยมเนี่ยได้รู้ตามเห็นตาม ต้องใช้หลักแบบนี้เนาะ มันไม่ผิดหรอกถ้ารู้ในปัจจุบันเนี่ยมันพูดได้เลยเนี่ยเช่นเพราะว่าเราต้องเอาเป็นภาษาก็เรียกว่าเป็นสังขารเนาะเอาปากมาพูดเนี่ยพูดเนี่ยแต่ขณะพูดเนี่ยมันมีเหมือนกับว่ามันรู้อยู่ไงแล้วก็พูดตามที่รู้แต่ไอตัวรู้จริงๆมันพูดไม่ได้ใช่ไหมตามที่หลวงพ่อบอกแล้วเนาะแต่ที่พูดได้เนี่ยมันมันมันเป็นสังขารแต่เหมือนกับว่าพูดเป็นการปรุงแต่งขึ้นมาอีกทีหนึ่ง
ใช่ ค่ะ
นะแต่
เหมือนค่ะเหมือนตะกี้ความคิดมันไปคิดเรื่องอื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
ใช่
เออนั่นแหละประมาณ
ต้องอยู่กับปัจจุบัน
เออสาธุนะ
ค่ะ
เอาช่วงนี้มีที่วัดสุกโตมีใครจะพูดอีกสักคนไหมเดี๋ยว หลังจากนี้เดี๋ยวจะให้ทางแม่ครูได้ พูดเพิ่มเติมแล้วก็แล้วก็ญาติโยมอะไรเนี่ยก็จะมีการสอบถามเอาขออีกคนหนึ่งก่อนแล้วกัน อ้าวคนไหนเข้าใจเรื่อง เรื่องออกจากทุกข์เรื่องพ้นทุกข์ในปัจจุบันเนี่ย
ครับ เอ่ออย่างตอนนี้ที่ผมเข้าใจก็คือ อ่า สังขารที่ที่เราเห็นอยู่ ปัจจุบันเนี่ยความจริงแล้วเนี่ยมันไม่ได้เป็นของเรา เอ่อ เพราะว่ามันมีการมองเห็นสิ่งที่ มองเห็นได้ อันนั้นคือ ไม่ใช่ตัวตนของเรา แต่ มันจะมี มันจะมีสิ่งที่มองเห็นตัวเราเนี่ยแต่ว่า เขาเรียกไงมันจะเป็น เขาเรียกเป็นวิสังขาร อีกทีหนึ่งซึ่งวิสังขารนี้มันจะ มองไม่เห็น ครับ ผมเข้าใจประมาณนี้ครับ
อ่าโอเคนะผมผมเข้าใจประมาณนี้เนาะ
ครับ
ลองนึกออกเออระลึกได้ไหมว่าขณะที่อธิบายว่าเออ ไอสิ่งที่ถูกมองถูกเห็นเนี่ยมันไม่ใช่ตัวเราเนาะแต่มันก็มีอีกสิ่งหนึ่งที่มาเห็นไอ้นั้นน่ะที่โยมบอกว่ามันเป็นวิสังขารนะ
ใช่ครับ ครับ ครับ
แต่ตรงเนี้ยมันต้องเป็นปัจจุบันขณะว่าใครเป็นผู้รู้เรื่องนี้ รู้ไหมใครเป็นคนรู้ ใครเป็นคนพูดใครเป็นคนรู้
เอ่อ ตัวเราเป็นคนพูด
เออให้รู้ตัวเราอีกทีหนึ่งแล้วมันก็จะจบตรงที่รู้เรา
ครับ ครับ
จบเป็นขณะนะหมายความว่าจะรู้อะไรก็แล้วแต่เลย
ครับ
แต่สุดท้ายเนี่ยมันจะมีผู้รู้ผู้รู้ที่พูดได้ผู้รู้ที่อธิบายได้และก็เห็นผู้รู้พบผู้รู้
ครับ ครับ
เมื่อพบผู้รู้ก็มันก็จะจบตรงที่ที่พบตรงเนี้ย เนาะคือพอมันเข้าใจด้วยปัญญาแล้วว่าไอ้ผู้รู้มันก็เป็นสิ่งปรุงแต่ง
ครับ
อ่าประมาณนี้เนาะ
ครับ ครับ
โอเคเอาเดี๋ยวจากนี้ก็เชิญแม่ครูเนาะแม่ครูมีอะไรที่จะแนะเพิ่มเติมหรือว่าจะให้ทางญาติโยมที่อยู่ทางนั้นได้สอบถามปัญหาก็แล้วแต่
ในสิ่งที่แม่ครูอยากเพิ่มเติมเนาะ อยากเพิ่มเติมเรื่องความเข้าใจของพวกเราเรื่องสังขารสังขารธรรมเนาะ กับ สังขารธรรมกับธรรมที่สิ้นสังขาร มันดูเหมือนใกล้เคียงกันเนาะ แต่คนละทางเนาะ สังขารธรรมนี่ก็คือปรุงแต่งเรื่องธรรมเนาะ เออปรุงแต่งเรื่องธรรมอยู่ในกรอบความคิดความนึกความเข้าใจเรื่องธรรมะ เมื่อเราไปศึกษาอันนี้ไม่ได้ว่าพระไตรปิฎกหรือไม่ได้ว่าคัมภีร์นะอันนี้คือคือลองเปิดใจฟังดูเนาะ เหมือนเราเอาเราไปเรียนธรรมะเอาเราไปเรียนหนังสือเอาเราไปเรียนคัมภีร์ เอาเราไปทำอะไรสักอย่างหนึ่งอะที่อยู่ในกรอบของความคิดว่าการปฏิบัติเป็นอย่างนี้นิพพานเป็นอย่างนี้ มันเป็นกรอบ มันเป็นตรรกะของความคิดหมดเลย อันนี้เขาเรียกว่าสังขารธรรม เนาะ มันเป็น เป็นธรรมฝ่ายปรุงแต่ง มันเป็นธรรมฝ่ายปรุงแต่ง แต่พระคัมภีร์หรือพระไตรปิฎกที่ออกมาจากจิตเนาะ ออกมาจากการเห็นสังขาร และถึงจะมาบัญญัติเนาะ ถึงจะมาเอาไปถ่ายทอดให้เราได้รู้ตามเห็นตาม มันนั่นก็ไม่รู้จะเอาอะไรมาถ่ายทอดให้พวกเราฟังเนาะ แต่พวกเราก็เอาจากตัวหนังสืออะ เอาจากหนังสือ เอาจากที่เราได้ยินได้ฟัง จากพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ที่ท่านพูด ท่านกล่าว ท่านสอน เราก็เอามาทำเนาะ เราเอามาปฏิบัติ หรือเอา เอามาทำเนี่ยแหละ โดยเราไม่รู้เลยว่าอย่างเงี้ย ยิ่งเราเอามาปฏิบัติ ยิ่งเราเอามาทำเนี่ย อันนี้พูดความเป็นจริงเนาะ ลองเปิดใจฟังนะ มันยิ่งห่างไกลธรรม <laughs> มันยิ่งเข้าไม่ถึงธรรม เนาะ เพราะว่ามันเอายิ่ง ยิ่งส่งจิตออกนอก ยิ่งเป็นของภายนอก มันไม่ใช่ของภายใน คือมันเอาเราไปเรียนธรรมะน่ะ เอาเราไปศึกษาธรรมะ แต่ธรรมะในคัมภีร์ทั้งหมดเพื่อศึกษาตัวเรา แต่เพราะสติปัญญาเนาะ เราอาจจะไปไม่ถึง ใช่ไหม เราเลยเข้าใจว่า เฮ้ย มันต้องใจศึกษาทำความเข้าใจแล้วเราก็ตั้งใจเรียน ปริญญานั้นปริญญานี้เนาะ ศึกษาเก่งอย่างนั้น แตกฉานอย่างนี้ ยิ่งเราแตกฉานธรรมะมากเท่าไหร่ ยิ่งเราเข้าใจธรรมะมากเท่าไหร่ ยิ่งเรารู้ธรรมะมากเท่าไหร่ เรายิ่งหลงมากเท่านั้น ประเด็นนี้ต้องชัดเจนก่อนว่ามันไม่ใช่ความรู้ ธรรมไม่ใช่ความรู้ ไม่ใช่ความจำ แต่ธรรมคือความเป็นจริงที่ต่อหน้าต่อตาในขณะปัจจุบัน มันปรากฏอยู่แล้วในทุกขณะปัจจุบัน เนาะ และธรรมที่เป็นสังขาร มันเป็นของเกี่ยวเนื่องด้วยโลก มันไปเป็นเพื่อการแก่เจ็บตายหรือการเกิด แต่ธรรมที่สิ้นสังขารจริงๆ มีประการเดียวเพื่อ เพื่อการไม่เกิด เพื่อยุติการเกิด นั่นมันจะต่างกันลิบลับเลยที่เราทำกุศลเนาะ เราได้เป็นมนุษย์หรือเทวดา เราทำบุญเราทำทานเพื่อสะสมหรือสะสมบารมีเนาะ เราพยายามไต่เต้าจากระดับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เพื่อจะไปถึงอะไร ละทีละอย่างทีละอย่างละอย่าง เพื่อเราจะได้อะไรจากสิ่งที่เราเล่าเรียนมา หลายคนลองฟังแล้วพิจารณาตามเนาะ ว่ามันยิ่งเพิ่มอัตตาไหม ยิ่งไปพอกพูนความรู้ อยู่ที่จิตตสังขารไหม ยิ่งในตัวเราเป็นผู้รู้ไหม มันก็เหมือนกับว่าเราเล่นงูกินหางไปเรื่อยๆอยู่ในขันน่ะ แล้วมันก็มาตันที่ตัวเราคือผู้รู้ มันจบไม่ได้นะ เพราะมันยังเป็นของนอกอยู่เลย มันไม่ใช่ของใน มันเป็นสตินอก มันไม่ใช่สติใน สติในคือมันกลับมารู้ของที่ต่อหน้าต่อตา คือกลับมารู้ตัวเราอะ ในขณะปัจจุบันอย่างที่มันเป็น ต้องใช้คำเดียวนะ ไม่ใช้คำอื่นไม่ได้เลยนะ อย่างที่มันเป็นเท่านั้น มันเป็นยังไง ก็ต้องปล่อยให้มันเป็นอย่างนั้น สังขารร่างกายจิตใจนี่จะเป็นยังไง มันเป็นอย่างนั้น เพราะเขาทำงานอย่างนั้นโดยหลักของธรรมชาติแล้ว เขาทำงานตามเหตุปัจจัย เกิดเพราะเหตุปัจจัย ตั้งอยู่เพราะเหตุปัจจัย และดับไปเพราะเหตุปัจจัย ไม่มีใครทำให้เขาเกิด ไม่มีใครทำให้เขาตั้ง และไม่มีใครทำให้เขาดับ มันเป็นเหตุปัจจัยที่ได้รูปนามหรือขันธ์นี้มา หรือไม่ควรจะเรียกว่าแรงเฉื่อยหรืออะไรก็ได้เนาะ ที่มันยังมีอยู่เนาะ มันต้องรันเป็นอย่างนั้น นี่คือความเป็นจริงของธรรมชาติ ที่ไม่มีใครถือครอง ที่ไม่มีใครครอบครอง ในรูปและนามนี้หรือในขันธ์ทั้งห้านี้ และสิ่งที่เราจะเข้าสู่วิถี หรือสิ่งที่เราจะเข้าสู่มรรคได้ มีประการเดียวและวิธีเดียว ที่จะไม่สร้างความเนิ่นช้า ทางอื่นอาจจะมีนะ แต่แม่ครูว่าย้ำว่าประการเดียวที่ไม่สร้างความเนิ่นช้า คือรัดตรงเข้าสู่จิตตสังขารหรือผู้รู้ในขณะปัจจุบันเท่านั้น โดยอาศัยฐานกายอยู่เนืองๆ รู้ตัวเราทั้งตัวอย่างที่หลวงพ่อสอนนั่นแหละ โดยอาศัยฐานกายอยู่เนืองๆเนาะ เมื่ออยู่กับฐานกายเนี่ยมันก็จะเห็นจิตอยู่ไปด้วยถูกไหมในขณะปัจจุบัน จำไว้ว่าต้องเป็นของต่อหน้าต่อตาเท่านั้น ไม่ใช่เป็นของที่เลียซากคือในอดีต หรือไม่ใช่เป็นของที่อนาคตที่เราปรุงแต่งเอาเอง หรือไม่ใช่ความรู้ เพราะความรู้ไม่ใช่ของต่อหน้าต่อตา มันไปหยิบชุดความรู้ขึ้นมา มันใช้ขันธ์ห้าขึ้นมา เราเรียนธรรมะและทำความเข้าใจ มันจะผ่านระบบขันธ์ เมื่อเราผ่านระบบขันธ์เมื่อไหร่มันจะไปพอกพูนอยู่ที่วิญญาณขันธ์ คือตัวรู้ คือความรู้ มันจะยิ่งรู้มากรู้เยอะและเก่ง และยิ่งถอดถอนยาก เข้าไปใหญ่ นั่นสิ่งที่แม่ครูกับหลวงพ่อเนี่ยเอามาเอามาไม่อยากที่ว่าเอามาเปิดเผยแล้วพระเจ้ามีอยู่แล้วเนาะ เรียกว่าเอามาแสดงดีกว่าเนาะ เอามาชี้ให้เห็นน่ะ เพราะมันเป็นความปัจจตังของแม่ครูกับหลวงพ่อชัดเจนอยู่ตรงนี้คือปล่อยผู้รู้ คือปล่อยตัวเราน่ะ ตัวเราที่เป็นผู้รู้ในขณะปัจจุบันคือจิตตสังขารเนี่ยแหละ หรือวิญญาณขันธ์เนี่ยแหละ ในขณะปัจจุบัน ไม่รู้มันจะพูดจะพาจะคิดนึกปรุงตองปรุงแต่งอะไร เราลองดูว่าตากระทบรูปหูกระทบเสียงเนาะ ทวารทั้งห้า มันก็ต้องมาปรุงแต่งที่ประตูไหน ประตูใจเนาะ ส่งต่อเวทนาสัญญาสังขารถูกไหม วิญญาณขันธ์เข้าไปรับรู้ เราไม่ต้องรับรู้ทั้งห้าทวารก็ได้นะ แต่มารับรู้อยู่ที่ประตูใจก็ได้ คือความคิดนึกปรุงแต่งในขณะปัจจุบันอะทุกขณะ ปัจจุบันโดยอาศัยความรู้สึกตัวของเรือนกาย เราต้องชัดเจนนะหนทางถ้าไม่ชัดเจนมันขมุกนิพพานเราขมุกขมัวเส้นทางเราไม่ชัดเจนเนาะ มาอาศัยเรือนกายเนาะสร้างความรู้สึกตัวขึ้นมาเพื่อที่จะอะไร มันจะไปเห็นนามธรรมเองเพราะกายนี้เป็นของหยาบต้องอาศัยกายก่อนเนาะ พออาศัยกายเนี่ยก็เหมือนเราเห็นสิ่งที่ถูกรู้เรามองคนอื่นเป็นสิ่งที่ถูกรู้ได้เนาะคือไม่ใช่เราเมื่อมันไม่เห็นกายเนี่ยกายก็เป็นสิ่งที่ถูกรู้ไปแล้วถูกไหม ถูกไหมไม่ต้องบอกว่าใช่หรือไม่ใช่ อันนี้ตามทันไหมข้างหน้าตามทันไหม ไม่ต้องบอกว่าใช่หรือไม่ใช่ลองดูสิถูกไหมมองแม่ครูมาเนี่ย ต้องบอกว่าใช่ปื๊ดไหม ไม่ต้องบอกรู้ได้เลยว่าไม่ใช่เราแน่นอน นี่คือแม่ครู เมื่อมันเห็นกายมันจะเห็นอย่างนี้แหละ ถูกไหมและเมื่อมันเห็นจิตตสังขารมันก็จะเห็นอย่างนี้แหละ เห็นเป็นสิ่งที่ถูกรู้หมด มันจะเห็นตัวเราทั้งตัวเป็นสิ่งที่ถูกรู้หมด มันจะเห็นว่าในโลกนี้มีแต่สิ่งที่ถูกรู้แต่ไม่เคยปรากฏตัวผู้รู้เลยเพราะผู้รู้ที่ปรากฏตัวได้มันคือสิ่งที่ถูกรู้ มันไม่ใช่ผู้รู้ มันไม่ใช่ธาตุรู้ เพราะธาตุรู้ไม่ปรากฏตัว เป็นอมตะ เป็นของแท้ เป็นหนึ่งไม่มีสอง ไม่สามารถมีอะไรที่จะปรุงแต่งธาตุรู้ได้เลย สิ่งเหล่านี้แม่ครูว่าเราต้องทำความเข้าใจและทบทวนทบทวนทบทวน เขาเรียกว่าโยนิโสเนาะหรือพิจารณาอยู่นวงๆทวนขึ้นทวนลงอนุโลมปฏิโลมคือน้อมเข้ามาใส่ตนถูกไหมบวกกับความเพียรโดยมีสัมมาทิฏฐิเป็นที่ตั้ง ถูกไหมตั้งไว้ในไหนอ่ะกายเวทนาจิตธรรม ใช่ไหมโดยอาศัยกายเดี๋ยวมันจะรันเป็นของมันเองแหละ ก็เห็นว่ากายไม่ใช่กายกายเป็นกายเวทนาเป็นเวทนาจิตเป็นจิตธรรมเป็นธรรมเนาะไม่ใช่เรา นี่คือสัมมาทิฏฐิ ความเพียรที่เกิดขึ้นในขณะปัจจุบันอย่างเงี้ยแม่ครูเรียกว่าสัมมา เป็นสัมมาสมาธิเอ้ยสัมมา สัมมาทิฏฐิ นะ แล้วมีความเพียรอย่างนี้เป็นสัมมาสติ ไหมเป็นสัมมาสมาธิเป็นจุดเริ่มแรกของรอยเท้าช้างที่จะมารวมอยู่รวมกันหรือจุดเริ่มแรกของอริยมรรคและมรรคทั้งเจ็ดตัวจะวิ่งมาชนสัมมาทิฏฐิเอง มันเป็นธรรมชาติของมัน มันจะเป็นธรรมชาติของมันเองมันจะวิ่งมาชนที่สัมมาทิฏฐิเอง ถ้าเราเพียรอยู่ในขณะปัจจุบันอย่างเงี้ยเพียรจริงๆนะมีกำลังจริงๆนะไม่ใช่ทำเล่นๆนะ เพียรจริงๆมีกำลังจริงๆอันไหนพลาดไปแล้วโคตรง่าย แล้วกันไปเลย พลาดไปแล้วแล้วกัน เข้าใจไหมอย่าไปเลียซากอย่าไปดึงของเก่าขึ้นมาทำใหม่ มันไม่ได้มีประโยชน์อะของหมดไปแล้วเนาะของร่วงไปแล้วเนี่ยแล้วมันของก็ไม่ใช่ตัวตนด้วยเนาะ ถูกไหม แม้ในอนาคตน่ะที่เราไปวาดฝันกันไว้เนาะ เนาะเราจะเก็บเงินเก็บทองเพื่ออนาคตเราจะเก็บเงินไว้ใช้ยามแก่เดี๋ยวอนาคตเราจะนิพพานเดี๋ยวอนาคตเราจะปฏิบัติยังไงเนาะคนปฏิบัติก็คิดเรื่องปฏิบัติเนาะมนุษย์บนโลกก็คิดเรื่องทำมาหากินเนาะเพราะมันรักตัวกลัวตายเนาะมันห่วงมันเป็นตัวตนถูกไหม รู้ไหมว่าพวกเราหน้าอดสู มันโดนหลอก มันเป็นมายาของจิตทั้งนั้นเลย มันคือของที่ไม่มี มันมีชั่วคราว แต่เราไม่รู้ว่ามีชั่วคราวถูกไหม เกิดความถือครองว่าเป็นอัตตาตัวตน เราก็คิดว่าชีวิตเรามีก็ไปสร้างอนาคต ถูกไหม เพื่อใคร เพื่อตัวเองจะได้ปลอดภัย ใช่ไหมล่ะ เพื่อจะได้เซฟตัวเองถูกไหม เพื่อมารองรับตัวเอง เราว่าเราโดนหลอกไหมอย่างเงี้ย โดนไหม โดน แล้วเราโดนมากี่ภพกี่ชาติแล้ว หลายภพหลายชาติแล้วนะ ตอนนี้ เนาะ มีคนออกมาชี้พวกเราว่าไอ้เนี่ยไม่ใช่นะ มันเป็นมิจฉานะ ถ้าเดินอย่างเงี้ยไปเพื่อความแก่เจ็บตายนะ ไปเพื่อนรกเดรัจฉานเปรตวิสัยนะ ปิดอบายไม่ได้นะ ยังไม่ต้องสู่ความพ้นทุกข์อ่ะ ปิดอบายไม่ได้ ใช่ไหมล่ะ แต่ถ้าเราเห็นตัวเองในทุกขณะปัจจุบัน มันถอดถอนสามสิบเอ็ดภพภูมิออกเลยนะ แต่ต้องต่อเนื่องจนตกผลึก เข้าใจคำว่าตกผลึกไหม ถ้าภาษาภาษาธรรมเขาเรียกว่า เป็นอุคคหนิมิตเนาะ ตั้งรูปเป็นอุคคหนิมิต คือรู้ในขณะปัจจุบันเป็นอุคคหนิมิตก่อน พอมันมีความชัดเจนเห็นสภาพธรรมต่อเนื่องเขาเรียกว่าปฏิภาคนิมิต เนาะ พอปฏิภาคนิมิตแล้วเนี่ยจะเป็นของเป็นเองละ มันจะเป็นของเป็นเองแล้วเนี่ย ทำและทวนอยู่อย่างเงี้ย ในทุกขณะปัจจุบัน พระพุทธเจ้าบอกไม่เกินเจ็ดวันเจ็ดเดือนเจ็ดปีพ้นทุกข์ แต่ถ้าเราศึกษาตำราเรียนรู้เยอะหาวิธีเยอะ เข้าใจอะไรเยอะแยะมากมาย มันยังไม่พ้นทุกข์ เราควรโยนทิ้งไหม ควรไหม ควร แสดงว่าเราไปผิดทางแล้วล่ะ ใช่ไหมอ่ะ เจ็ดวันก็ยังไม่ดีขึ้นเนาะ เจ็ดเดือนก็ยังไม่ดีขึ้น เจ็ดปีก็ยังไม่ดีขึ้น ควรทิ้งไหม ควร แล้วหันมาสำรวจตัวเอง หรือลองสอบถามผู้รู้จริงๆว่าเราผิดพลาดประการใดถูกไหม นั่นของที่เราแบกมาทั้งหมด ถ้ามันพาเราพ้นทุกข์ไม่ได้ ควรทิ้งไหม ควรทิ้ง ความรู้ที่แบกมาทั้งหมดทำความพ้นทุกข์ไม่ได้ จะเก็บไว้ทำไมอ่ะ ฮะ ใช่ไหมล่ะ เหมือนเราแบกอะไรอ่ะ แบกตัวตนตามหาพระนิพพานอ่ะ แบกตัวตนตามหาพระนิพพาน แต่นิพพานคือความสิ้นความเห็นผิดว่าเป็นตัวตน มันจะไปยังไง มันตันไหม ตัน สิ่งแบบนี้แม่ครูอยากขยายให้พวกเราได้ยินได้ฟังเนาะ มันอาจจะขยายในสิ่งที่หลวงพ่อพูดแม่ครูพูด แล้วกลับมารู้จริงๆว่าธรรมะจริงๆอ่ะ กลับมาเห็นตัวเราในทุกขณะปัจจุบันจริงๆ เพราะเราเห็นผิดว่าเป็นตัวเราถูกไหม มันก็กลับมาเห็นถูกโดยสัมมาทิฏฐิว่าเป็นสังขารปรุงแต่งไม่ใช่เรา ใช่ไหมล่ะ เราโยนิโสอย่างนี้บ่อยๆ น้อมบ่อยๆ หรือจะใช้คำว่าพิจารณาบ่อยๆก็ได้ มันตกผลึกไม่ได้ยากเลยและง่ายมาก นิพพานมันอยู่แค่ในขณะจิตปัจจุบัน ปัจจุบันเท่านั้น ไม่มีหรอกในอนาคต มันไม่มีตัวเราในอดีตยิ่ง ของทิ้งของขว้างเลย แม้ปัจจุบันมีที่ผู้รักษาก็ยังไม่ใช่ธรรมะเลยนะ แต่ก็ต้องอาศัยปัจจุบันนี่แหละเพื่อเรียนรู้ แล้วมันจะถ่ายถอนเอง จบค่ะหลวงพ่อ อยากจะขยายขึ้นไปเขานิดนึงเผื่อจะได้เข้าใจอะไรที่ชัดเจนขึ้นเจ้าค่ะ
อืม
สาธุนะสาธุจริงๆเลยเพราะว่าชัดเจนที่สุดละ ไม่มีทางเป็นอื่นเลยต้องกลับมารู้ตัวเองอย่างที่แม่ครูว่าเนี่ยแล้วก็ดูดิ แม่ครูเนี่ยมั่นใจขนาดไหนอ่ะ แบบ
<laughs>
นี่คือความเขาเรียกว่าอาถรรพ์ในธรรม นะไม่หวั่นไหวแล้ว รู้ถึงขนาดนี้แล้วเพราะมันแจ่มแจ้งมันเป็นรู้ที่ถูกต้องเลยอ่ะเป็นสัมมาทิฏฐิเลยอ่ะ ทีนี้พวกเราเวลาฟังเนี่ยเมื่อกี้หลวงพ่อก็สังเกตนะ คือไม่จดบางทีก็ไม่จดจ่อในการฟัง อาจจะ อาจจะไปอะไรก็กุ้งกิ๊กกุ้งกิ๊กอะไรแล้วแต่นะมันจะมีเนี่ยธรรมะเด็ดๆแบบนี้ต้องจดจ่อในการฟังเลยเหมือนกับเรียกว่า ไม่กระพริบตากันทีเดียวอ่ะ แล้วมันจะเกิดแบบอืมมันเข้าใจตาม นะ เพราะฉะนั้นการฟังธรรมเนาะ ก็ให้ศรัทธาในในธรรมที่ผู้กำลังแสดงอยู่ เพราะว่าถ้าเราไม่ศรัทธาเนี่ยธรรมะมันก็ไม่เข้า มันไม่เข้านะเปิดใจฟังเนี่ยหายากนะแบบคนที่พูดแบบเนี้ย พบเหมือนกับว่าพูดแต่ละคำเนี่ย มันใช่หมดเลยอ่ะมันใช่หมายความว่าเห็นตัวเองได้อ่ะเพราะว่าคำชี้บอกเนี้ยเห็นตาม อย่างเงี้ยเห็นตัวเองเห็นตัวเองมันก็รู้จักตัวเองโดยพื้นฐานอยู่แล้วใช่ไหมอ่าแล้วก็วกกลับมาเห็นตัวเองแล้วก็เข้าใจถูกตามที่มีผู้ชี้บอก มันก็ยิ่งแน่นปังเข้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆว่ามันเป็นสิ่งถูกเห็นมันเป็นสิ่งถูกเห็นอืมภายนอกภายในก็เป็นสิ่งถูกเห็นมีแต่สิ่งถูกเห็นมันไม่มีผู้เห็นตรงเนี้ย ที่หลวงพ่อก็ได้บอกไปแล้วว่ามันผู้เห็นมันไม่มีหรอกมีแต่เห็น แต่ผู้เห็นที่เป็นตัวเป็นตนที่เป็นรูปลักษณ์รูปพรรณสันฐานมันไม่มี อ่าเมื่อสิ่งถูกเห็นไม่ใช่เราผู้เห็นไม่ใช่เราเนี่ยหมดไหมหมดความเป็นเราไหมล่ะ ก็หมด อืมหมดความเป็นเราในปัจจุบันปัจจุบันปัจจุบันนะ